เวลาเราสบายพี่น้องครับ เราอย่าเอิด เราอย่าโลดโผน ให้นึกให้ได้ว่าเวลาเราสบายนั้น คู่ของสบายคือไม่สบาย นั่งห้อยตีนดิกปริบปริบปริบอยู่ข้างหน้าแล้ว ให้นึกให้ได้นะพี่น้องครับ อย่าเห็นว่าสบายแล้วลืมไพร่ ไม่รู้เรื่องเลยนะ แต่ยามใดที่เราทุกข์พี่น้องครับ ยามใดที่เราทุกข์กันพี่น้องครับ เราต้องอดทน ไสยะ เพราะว่าความไม่สบาย ความทุกข์ที่มันเกิดแก่ตัวเราหรือครอบครัวเราพี่น้องครับ ไอ้ของสบายมันนั่งห้อยตีนดิกปริบรออยู่แล้วข้างหน้า ดังที่อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ประกาศไว้ในพระคัมภีร์อัลกุรอานว่า อินนะมะอัลอุสรี แท้จริงพร้อมด้วยความลำบาก ยุสรอ ความสบาย ชัดเจนไหมพี่น้อง ซ้ำเลยอายะนี้ ความที่เพื่อให้มันแน่นแฟ้น ให้มนุษย์ได้ซึ้ง ได้เข้าใจให้ชัด อินนะมะอัลอุสริยุสรัน อินนะมะอัลอุสริยุสรอ อัลลอฮ์บอกว่าความลำบากที่มันเกิดแก่ครัวเจ้านั้น เจ้าซอบา เจ้าอย่ากระวนกระวาย เจ้าอย่าเดือด ยุสรอ ความ ถ้ามึงไม่ตายนะ ยุสรอ ความง่ายมันนั่งรออยู่ข้างหน้า แต่ถ้าเวลาเจ้ามีความสุขกัน เจ้าอย่าลืมอัลลอฮ์ เจ้าต้องชุกรอัลลอฮ์ อย่าพอเพลินได้ข้างมึงแล้วมึงไม่แลหลังแล้ว แบบนี้เป็นบาลาพี่น้องครับ นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้พี่น้องผู้มีเกียรติที่เคารพนะ เวลาท่านสบายนั้น ท่านอย่าลืมอัลลอฮ์ ท่านต้องชุกร ผมแนะนำไปแล้วครับ เมื่อครั้งที่แล้ว การชุกรของอัลลอฮ์มีสองชนิด หนึ่ง ขอบคุณอัลลอฮ์ กล่าวว่า อัลฮัมดุลิลละห์ อันนี้เขาเรียกว่ายินดุชชุกรี ยินดุชชุกรี หนังมันพี่น้องครับ กินข้าวเสร็จ อัลฮัมดุลิลละห์ เข้าไปในห้องน้ำเยี่ยวสุด อัลฮัมดุลิลละห์ ขี้สุด อัลฮัมดุลิลละห์ ออกจากห้องน้ำ ขอบคุณอัลลอฮ์ อ่านดุอา อัลลอฮุมมะอินนีอะอูซุบิกะมินัลคุบซิวัลคอบาอิซิ กินข้าวเสร็จแล้ว อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีอัฏอะมะนา วะซะกอนา วะญะอะลานา มุสลิมีน พี่น้องครับ จะต้องมีดุอา คือลืมตัวไม่ได้ เรากินข้าวอิ่ม หลายคนที่กินไม่อิ่ม เรากินข้าวปกติ หลายคนที่กินแล้วไม่ปกติมันแค้น บางคนก้างน้ำเพื่อไปโรงพยาบาลนะพี่น้องครับ บางคนก้างปลาเพื่อไปโรงพยาบาลนะพี่น้องครับ แต่เราไม่กินเสร็จแล้วบายเลย เราไม่นึกพระเจ้ามั่งหรือพี่น้อง อันนี้ครับ เขาเรียกว่าเป็นเรื่องที่ต้องปลุกกันเรื่องนี้พี่น้องนะ เพราะว่าเรามีอัลลอฮ์ คำว่ามุสลิมนี่พี่น้องครับ เขาไม่แหลงเลยว่าคนนั้นรู้จักอัลลอฮ์ไม่รู้จักอัลลอฮ์ เมื่อเราเป็นมุสลิม ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ คนนี้ต้องอยู่ในศาสนาอิสลามเลยพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในศาสนาอิสลาม อิสลามสอนมาบอกว่า ถ้ายามบาย เราต้องขอบคุณอัลลอฮ์ ถ้ายามทุกข์ เราต้องอดทนซอบาร์ พี่น้องครับ นี่คือเส้นทางที่อิสลามชี้หรือเปิดให้เราเดิน แต่ในขณะเดียวกันพี่น้องครับ เราไม่ได้เดินพันนั้น พอบายพี่น้องครับ มันลืมตุฮัน พอมันรวยด้วยป้าไม่หันแลแล้ว แลป้าเป็นขี้ข้าแล้ว พอมันรวยพี่น้องครับ มันเบ่งใส่โต๊ะอิหมัมแล้ว มันไม่ง้อโต๊ะครูแล้ว มันไปนู่นเสียแล้ว พอมันทุกข์พี่น้องครับ พอมันทุกข์กันครับ ที่นั่นยับจะรู้จักอัลลอฮ์เลยนะ ยับจะยอมไหมนะ นี่คือเขาเรียกเป็นนิสัยที่เป็นเส้นทางที่อัลลอฮ์ ซุบฮานะ นบีมุฮัมมัดบอกว่ามันเป็นเส้นทางที่ไม่ถูกต้อง เส้นทางที่ถูกต้องก็คือ ในยามเราสบายพี่น้องครับ เมื่ออย่างผมว่าเดี๋ยวนี้ คำว่าสบายนะ สบาย ในเดือนนี้ปีนี้สบาย ท่านต้องขอบคุณต่อพระผู้เป็นเจ้า เพราะการสบายนั้นไม่ใช่คุณทำมาเองได้ อัลลอฮ์ดูทำมา เพราะฉะนั้นท่านต้องขอบคุณ ในยามที่ท่านมีทุกข์ ในยามที่ท่านพบอุปสรรค ท่านต้องอดทนนะครับ